ถึงงานเปิดตัวอนิเมะในวันนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวนะคะเป็นภาพยนตร์แอนิเมะที่คิดว่าทุกคนคงจะรอคอยนะคะ DemonSlayer Infinity Castle นะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะเข้าแล้วนะคะในวันแม่นี้ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ไม่ว่าจะเป็นการจองตั๋วล่วงหน้า หรือทุกๆประเทศที่เปิดตัวเนี่ยทำรายได้พุ่งแรงมากๆ ไม่อยากให้ทุกๆคนพลาดเลยค่ะ
เรียกว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกในโซนแถบเอเชียเลยที่นำมาฉายด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับ
ของประเทศไทยจะเป็นประเทศที่3 นะฮะของโลกนะครับก็ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแม่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไต้หวันเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ส่วนประเทศไทยก็จะเปิดในวันแม่นะครับวันพรุ่งนี้ครับ
อืม
อย่างวันนี้เองแฟนๆดาบพิฆาตอสูรก็คือมากันเต็มเลยทีเดียวมาคอสเพลย์กันเต็มมาก
เออเป็นไงครับ
มันบ่งบอกได้ถึงว่าบ้านเราเป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางที่ทุกคนให้การยอมรับยังไงไหมฮะ
ก็
ใช่ถูกต้องเพราะว่าคือหนังภาพยนตร์
เอา
Demon Slayer นะฮะถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่ Mugen Train เนาะซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่การระบาดของโควิดเต็ม19เต็มที่โรงหนังก็บ้านในบ้านเราก็เพิ่งเปิดนะครับก็เป็นภาพยนตร์หนึ่งเดียวมั้งที่ถ้าสร้างปรากฏการณ์ในประเทศไทยและกวาดรายได้ทะลุ100 ล้านนะครับเป็นเพราะฉะนั้น แฟนDemon Slayer ภาคเราถือว่าเป็นเบสที่เหนียวแน่นพอสมควรเพราะฉะนั้น5 ปีผ่านไปภาคนี้น่า จะเติบโตขึ้นและก็ขยายฐานได้กว้างขึ้นครับ
มีตั้งเป้าไหมครับว่าสัปดาห์แรกเราจะกวาดจากแฟนๆขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วไม่
คาดการณ์
ได้กล้าตั้งเป้าอะไรนะฮะแต่ว่าเท่าที่ตั๋วจองล่วงหน้าจนถึงณวันนี้ซึ่งยังไม่ได้เปิดหนังเนี่ยเรามีรายได้จากทุกโรงภาพยนตร์ทุกระบบเนี่ยประมาณเกือบ40
ครับ
ล้านบาท นะครับ
อืมครับ
อย่าง
อย่างโซนี่เป็นการเปิดแบบแอนิเมชันนี่ถือว่าเป็นมิติใหม่อะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆด้วยความ Sony Pictures นะครับเพราะเราก็เป็นบริษัทแม่ก็เป็นบริษัทญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเราเองก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนภาพยนตร์แอนิเมะ ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้น Sony Pictures ภายใต้ความร่วมมือของ Aniplex แล้วก็ Crunchyroll ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Sony ด้วยนะฮะก็เราก็คงจะเริ่มได้เห็นการสร้างภาพยนตร์แอนิเมะหรือการ คว้าสิทธิ์มาจัดจำหน่ายภาพยนตร์ในประเทศไทยมากขึ้น
ครับ
ในโอกาสต่อไปในปีถัดๆไปนะครับ
จะมีโปรเจกต์ขยายต่อจากนี้ไหมครับนอกจากเรื่องแบบการทำภาพยนตร์แล้วหรือจะมีแบบการจัดงานคอสเพลย์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาตอบรับให้แฟนๆได้ยังคงได้เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น
ก็จริงๆปีนี้เราก็นอกจาก Infinity Castle อย่างที่เรียนไปบนเวทีก็คือว่าเราจะมีอีก2ภาพยนตร์อนิเมะนะที่เราจะเอาเข้ามาฉายในช่วงกันยายนก็คือ Chainsaw Man The Movies แล้วก็ Scarlet ในช่วงพฤศจิกายนนะครับก็มีอีก2เรื่องฮะที่เป็นอนิเมะครับ
ครับ
ฝากแฟนๆหน่อยไหมครับผมได้ชมกันแล้ววันที่
ฝากหน่อยครับแฟนๆแอนิเมชัน
อ่ะ
12 นี้
เชิญฝากกัน
ก็ต้องฝากเลยนะคะสำหรับแฟนๆ Demon Slayer ทุกคนนะคะ ทราบว่าหลายคนเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อตั๋วในรอบที่มีของสมนาคุณแจกได้นะคะ โปรดติดตามเลยนะคะ รับรองว่าเดี๋ยวเราจะมีของมาให้เรื่อยๆเลย แล้วก็เร็วๆนี้แน่นอนว่าจะต้องมีมินิโปสเตอร์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดออกมา ไปติดตามแล้วก็ไปเชียร์กันนะคะ กับแฟนๆเหล่านักล่าอสูรทุกคน รับรองว่าภาคนี้มีเซอร์ไพรส์เสียน้ำตาแน่นอนค่ะ
โอเคเนาะก็โอเคขอบคุณคร
ขอบพระคุณมากเลยครับเดี๋ยว insert
ับขอบคุณครับ
อะไรนะคะ
ยิปเชิญ
น่ารักมากเชียร์มากขอพูดอีกนิดได้ไหมคะโอ
ได้ครับ
ได้ครับอ่ะ
เคได้เลยค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่า เอ้ย ดูเสียงญี่ปุ่น ภาพยนตร์แบบนี้นะคะ ดูรอบเดียวอาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่พอ
อืม
เพราะว่าหนังเนี่ย2 ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ดูเสียงญี่ปุ่นจอยๆแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเสียงพากย์ไทยเราไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ เราเป็นทีมนักพากย์คุณภาพตั้งแต่ซีรีส์มาเลยเป็นเสียงแบบเดียวแบบเดิมเลยนะคะ แล้วก็เรามีรอบพิเศษด้วยนะคะสำหรับนักพากย์วันที่ 16 แล้วก็ 17 นะคะ ใครอยากที่จะไปชม แล้วก็อยากที่จะฟังเสียงนักพากย์แล้วก็มีการถามตอบกันหลังจากชมภาพยนตร์แล้วก็มีของสมนาคุณแจกด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันที่ 16-17 นี้ค่ะ
โอเคคร
เอขอบคุณครั
บ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะครับ
ับ
ะ
ยิปเชิญถ่ายรูปนะครับ
ขอบคุณที่รอนะคะ
เดี๋ยว insert
ขอบคุณนะ
ถ่ายรูป
นิดนึง
คะ
ก่อนนะครับ insert ก่อนนะครับ
Action
action อ่ะ
เราจะ action ยังไงดี
อ่ะ action ประจำตัวหน่อยครับ
ให้เขาคุย
อ่ะ กล้องไหนก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่ไล่ไปจากนี้เลยถ่ายรูปเลยครับพี่ไล่ไปนะไม่ต้องไล่ไปนะ action กล้องพี่นะครับ action นะครับ action นะครับ action ได้กล้องไหนเรียกเลยนะครับ